สวัสดีค่ะ จากร้านต้นยางยนต์หรือ tjautomax นะคะ วันนี้คุณลูกค้าเรียกเข้ามาจัดเป็นล้อเปล่านะคะล้อตัวนี้เป็น Hyundai H วัน ปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะเปลี่ยนโมเดลเป็น Hyundai Staria นะคะ บอกเลยว่าล้อลายนี้สวยงามและหายากมากค่ะ แต่เราก็มีอีกเช่นเคยนะคะ ก็ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นล้อขอบ สิบหก ของ Hyundai H วัน หรือต้องการอัปเกรดเป็น สิบแปด เต็มซุ้มเพื่อยึดเกาะถนนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้าเลยค่ะ ตั้งโจทย์มาได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้นะ จะเป็น สิบแปด สิบหก ตรงรุ่นหรือต้องการเป็น สิบเจ็ด เรามีหมดรองรับหมด ไม่ว่าจะเป็น Hyundai Toyota Honda หรือ Commuter ก็มีเช่นกัน Majesty ก็มีนะคะ ถ้าสนใจโทรมาคุยกันตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูล้อ ล้อสี่วงสภาพไม่มีรอยป้ายแดงเลยนะคะ อันนี้น้องการก็ทำการตรวจสอบก่อนจะปล่อยให้คุณลูกค้ากลับบ้านไปนะ ก็ให้สวยงามกลับไปถูกใจทุกท่านค่ะ นี่เลยค่ะ ล้อขอบ สิบหก ข้อดีของเขาก็คือนุ่มสบายนะ บรรทุกคนเยอะก็ยังไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาขับเดินทางระยะไกลก็ได้เช่นกันนะ ถ้าสนใจยังไงโทรมาคุยกัน ถ้าไม่สะดวกโทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ค่ะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ